ทุกคนคะอันนี้นะคะในภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าข้าว เดี๋ยว Memo จะห่อไป ทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเก็บผักค่ะอันนี้นะคะผักที่ Memo ปลูกไว้นะคะมันเป็นผักกาดที่มันขมๆค่ะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า เต๋อบะคะนะคะเดี๋ยวมาดูหน้าตาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนมันเป็นผักหน้าตาแบบนี้นะคะนี่ค่ะมันจะคล้ายๆผักกระตู้แต่ว่ามีน้ำนิดนึงค่ะ นี่ ต้นสวยหมดเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนแบบนี้ค่ะ ใหญ่มากค่ะนี่ ก็คือเราปลูกเองกินเองค่ะอันนี้ปลอดสารมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าผักนี้ไปลวกกินไปผัดกินไปต้มกิน ไปดองนะคะอร่อยมาก นี่นะคะทุกคนเราก็ได้ผักกาดนะคะขมเยอะมากเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะไปต้มกินค่ะทุกคนแล้วก็ที่เหลือนะคะเราไปตักให้มันเหี่ยวๆเสร็จแล้วเราก็จะไปทำเป็นผักกาดดองตากแห้งค่ะทุกคนจะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากๆนะคะ
นี่นะคะทุกคนที่ Memo ล้างเสร็จนะคะ Memo ก็เอามาตาก ให้มันมีน้ำออกมานะคะแล้วก็ให้ดอกให้ผักนะคะเหี่ยวเหี่ยวเสร็จแล้วเราก็จะมาทำเป็นผักกระดองตากแห้งนะคะทุกคนจะบอกว่าเมนูนี้ เหมาะกับผักขมนี้มากๆเลยค่ะ ที่เหลือนะคะเราก็จะไปแกงต่อนะคะ
ทุกคนคะอันนี้นะคะในภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าข้าวสวีออตะบ้าดอกนะคะก็คือ เป็นการ แกงผักนี่แหละค่ะ แกงผักขม ควสวีออตะบ้าค่ะ ตะบ้าค่ะก็คือผักขมนะคะ ตะบ้าก็คือตะบ้าดอกก็คือผัก ค่ะก็คือขม อันนี้แล้วพอไปโมก็ ไม่ใส่อะไรมากทุกคนจะบอกว่าแค่นี้ละอร่อยอยู่แล้วแต่ถ้าแบบใครชอบกินหมูชอบกินไก่อะไรแบบนี้ก็ใส่เข้าไปก็ได้นะคะ แต่ถ้าแบบไม่มีอะไรให้ ใส่เนี่ยเราก็ใส่แค่ผักธรรมดาก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็พอละ นี่นะคะทุกคน Memo จะใส่ใบตองหอมด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้แกงนะคะ หอมค่ะ อร่อย ใบตองหอมนะภาษากะเหรี่ยงนะ เรียกว่า โกโปรเซล่า นี่นะคะทุกคน เราต้องแบบผิงๆให้มันกรอบๆก่อนนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็บีบๆใส่ในนี้ เดี๋ยวก่อนดูกันว่าอันนี้ รสชาติเป็นยังไงบ้าง อร่อยมากเลยทุกคน คือ Memo ไม่ได้ใส่อะไรเลยอะแค่ใส่ชูรสใส่เกลือใส่พริกแค่นั้นแหละค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะขมแล้วก็หวานอร่อยค่ะ เดี๋ยว Memo จะห่อไปกินที่ สวนที่ไร่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นอาหารเที่ยงค่ะ ต้มผักกาดขมนะคะ ถ้าภาษากะเหรี่ยงก็คือ คอสวีออตบะคะเนาะ มิตา ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะทุกคนพร้อมเอาไปที่สวนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่สวนกันนะคะ